สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ของผู้กองลูกชาวนาครับ วันนี้ก็มาพบมาพอกันเป็นประจำคือเก่าเช่นเคยเหมือนเดิมครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งรถบดถนนครับ กำลังเคลื่อนย้ายขึ้นเทรลเลอร์ เป็นเทรลเลอร์เป็นหัวนิสสันยูดีครับ น่าจะวางเครื่องฮีโน่มาครับ โอ้ขึ้นง่ายเลยพี่น้องรูปเลยเอาอีกคันครับ โอ้มันขึ้นง่ายเว้ย สบายสบายเลย จากตันบูนี่ โอ้จวดจัดฟาดบึ้ม สองคันใช้เวลาไม่ถึงนาทีเสร็จเรียบร้อยยก หางปลาให้ลีขึ้นปรับ ใต้เครื่องไปอาหลายตัวนี้ โอ้มีหัวสามตัวทอนตัวน่ะ โอ้ใส่เวลาแป๊บเดียวให้ตัวท่านพี่น้อง เอา ให้หน่อยเบิ่งสักมีแล้วครับ เมื่อแล้ว เอาขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมของกองลูกชาวนาครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อได้พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ